หวังหยางหมิง ปราชญ์ผู้ปฏิวัติปรัชญาขงจื๊อ ผู้สอนการรู้แจ้งจากภายใน ในประวัติศาสตร์ปรัชญาจีนมีชื่อหนึ่งที่โดดเด่นด้วยการตีความใหม่และปฏิวัติแนวคิดขงจื๊อนั่นคือ หวังหยางหมิง หรือหวังโสเหริน นักปราชญ์นักการทหาร และขุนนางในราชวงศ์หมิง ผู้สร้างสำนักความคิด จิตสำนึกนิยม School of Mind ที่มีอิทธิพลต่อปัญญาชนในเอเชียตะวันออกมาจนถึงปัจจุบัน หวังหยางหมิงเกิดในปี หนึ่งสี่เจ็ดสอง ในครอบครัวข้าราชการชั้นสูง แต่ในวัยเด็กเขากลับถูกมองว่าไม่ฉลาดเพราะไม่สามารถท่องจำตำราได้ดีเท่าคนอื่น ประสบการณ์นี้นำไปสู่การค้นพบวิธีการเรียนรู้และเข้าใจความจริงในแบบของตัวเอง ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของปรัชญาของเขา แนวคิดที่โดดเด่นที่สุดของหวังหยางหมิงคือ ทฤษฎีการรวมเป็นหนึ่งของความรู้และการกระทำ เขาเชื่อว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการอ่านตำราหรือการท่องจำแต่มาจากการลงมือปฏิบัติและประสบการณ์ตรง แนวคิดนี้ท้าทายระบบการศึกษาแบบดั้งเดิมที่เน้นการท่องจำ หวังหยางหมิงยังเสนอแนวคิดเรื่อง จิตสำนึกที่ดีดั้งเดิม เขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความสามารถในการแยกแยะถูกผิดโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการเรียนรู้จากภายนอกเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญคือการขัดเกลาและรักษาจิตสำนึกนี้ให้บริสุทธิ์ หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากหวังหยางหมิงคือการให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองจากภายใน เขาสอนว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตนเอง และการพัฒนาจิตใจสำคัญกว่าการสะสมความรู้ภายนอก ในยุคปัจจุบันที่การศึกษามักเน้นการท่องจำและการสอบ แนวคิดของหวังหยางหมิงยิ่งมีความสำคัญ เขาเตือนให้เราตระหนักว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงต้องเชื่อมโยงกับชีวิตจริงและการลงมือปฏิบัติ นอกจากนี้ หวังหยางหมิงยังสอนเรื่องการบูรณาการระหว่างทฤษฎีและการปฏิบัติในฐานะทั้งนักปราชญ์และนักการทหาร เขาแสดงให้เห็นว่าปัญญาที่แท้จริงต้องสามารถนำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับจากหวังหยางหมิง ความรู้และการกระทำเป็นสิ่งเดียวกัน การเรียนรู้ที่ไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ใช่การเรียนรู้ที่แท้จริง คำสอนสำคัญของหวังหยางหมิง หนึ่ง ความรู้และการกระทำไม่สามารถแยกจากกันได้ สอง ทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีโดยธรรมชาติ สาม การเรียนรู้ต้องมาจากประสบการณ์ตรง สี่ การพัฒนาตนเองต้องเริ่มจากภายใน ห้า ความจริงสามารถพบได้ในชีวิตประจำวัน ด้วยชีวิตและปรัชญาของหวังหยางหมิง เราจึงได้รับแรงบันดาลใจให้มองการศึกษาและการพัฒนาตนเองในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น เข้าใจว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงต้องเชื่อมโยงกับชีวิตจริง และตระหนักว่าทุกคนมีศักยภาพในการเข้าถึงความจริงด้วยตนเอง แม้เวลาจะผ่านไปกว่า ห้าร้อย ปี แต่แนวคิดของเขายังคงมีความหมายและเป็นประโยชน์สำหรับการศึกษาและการพัฒนามนุษย์ในยุคปัจจุบัน